ว่ากตัญญูสำคัญมาก เสมอภาคก็สำคัญ
อืม
ทะเยอทะยานก็สำคัญแต่อย่าทะเยอทะยานแล้วทำให้คนอื่นเดือดร้อน
อืม
ทะเยอทะยานได้แต่อย่ารังแก
อืม
ทะเยอทะยานกับตัวเองแต่บางคนทะเยอทะยานแล้วรังแกคนอื่น เราต้องให้เขาอยู่รอดด้วยถ่อมตนเนี่ยสำคัญถ้าหยิ่งเมื่อไหร่อะจบเมื่อนั้นนี่นะ
อืม
ทำตัวให้ติดดินมากที่สุดเพราะข้างล่างอะมันอร่อย ข้าวอะก็ปลูกจากดินทุกอย่างที่อร่อยมาจากดินหมดเลยแต่ถ้าคุณตัวทำตัวอยู่บนฟ้าคุณจะไม่ได้แตะความอร่อยที่มาจากดินเพราะเหมือนพ่อแม่ก็สอนให้เด็กทุกคนกตัญญูแต่บางคนก็บอกว่ากตัญญูแล้วแดกไม่ได้อ่ะกูก็ขอเนรคุณดีกว่าอ่ะก็เป็น
อืม
mindset ของเขาเรา ก็แค่ห่างกันไม่ต้องเจอกันเพราะเราจะไม่ต้องเจ็บนึกออกว่าแค่นี้เอง
อืม อืม อืม
แต่ถ้าเราไปสอนบอกว่ามึงแบบนี้ไม่ได้แบบนี้ไม่ได้อะถ้าเราสอนครั้งเดียวพอแต่ถ้าครั้งที่สองเขาไม่ฟัง เราต้องเดินออกไปอย่างเนี้ยค่ะแล้วให้เขาเจออะไรของเขาเองแล้ววันหนึ่งเดี๋ยวเขาจะเดินมาหาเราเองอย่างเนี้ยค่ะเราแค่รักษาชีวิตตัวเองให้ยาวนานที่สุดให้เขาเดินเข้ามาขอโทษ
อืม อืม ค่ะ